โครงการ CHERENE กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้า บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ สอง ชั้นพื้นที่กว้างขวางตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนในครอบครัวครับผมเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นถึงพระรามเก้าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ตัวบ้านมาในสไตล์ modern European ผมพื้นที่กว้างขวางมีระบบ อี วี Charger ให้ด้วยนะฮะมาในฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ อย่ารอช้าครับ ข้างในเป็นยังไงไปดูกัน เข้ามาพบกับ Living Area ที่มีหน้าต่างรับแสงถึง สาม บาน พร้อมพื้นที่กว้างขวางวางโซฟารูปตัว L ได้ และพื้นที่สำหรับเชื่อมต่อไปยัง Dining Area ได้อย่างสะดวกสบาย Dining Area รับแสงด้วยประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ตลอดทั้งบาน และพร้อมกับสามารถวางโต๊ะอาหารแบบ สี่ถึงแปด ที่นั่งได้ และยังเชื่อมต่อไปยังห้องต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างรับแสงด้วยหน้าต่างบานใหญ่ สอง บาน จะทำห้องทำงานก็ได้ ห้องผู้สูงอายุก็ดี เชื่อมต่อห้องน้ำด้วยประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ พร้อมทาง slope สำหรับวีลแชร์เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานในห้องน้ำอย่างครบครัน พื้นที่ครัวสำหรับเคาน์เตอร์แบบ L shape สามารถรองรับได้ทั้งครัวไทยและครัวฝรั่ง มีหน้าต่างรับแสงบานใหญ่ตลอดทั้งวันสามารถล้างจานได้อย่างสบายๆ ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย และโถงบันไดสูงกว่า ห้า เมตร เป็น double volume รับแสงด้วยหน้าต่าง สอง บานทั้งข้างล่างและข้างบน ห้องนอน สองและสาม ขนาดกำลังพอดี สามารถปรับแต่งฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการของเรา ห้อง Master Bedroom กว้างมากมาพร้อมพื้นที่ Relaxation Area และพื้นที่ Walk-in Closet พร้อมกับระเบียงตัว L ขนาดใหญ่ ส่วนกลางขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส มีล็อกเกอร์ภายในให้ด้วย รวมถึง Co-working Space ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกครอบครัวครับ ถ้าสนใจดูรีวิวเต็มๆได้ใน description ด้านล่างนี้นะครับ ผมกับ CHERENE กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าครับ